อือฮะเดี๋ยวลุกขึ้น ลุกขึ้นป๊าดึงกางเกงให้นะ
จ๊ะเอ๋
ไม่ไม่ทำเออจับมือ
เออจับมือกัน
จับมือ น้องไม่เอา ระวังเดินเด้อ ไม่ระวังชนน้องนะ ไม่ทันน้องนะ แกแก
เนี่ยมีแต่คนบอกว่าเป็นแฝดกัน
เออ เดินต่อ ก็เดินก็ตือ
<laughs>
พี่พี่
โอ้โหสบายจริงๆ ผมไม่ไทยแน่ดิตัวอ๋อ ใช่ไหมเอาตัวเป็นชายน้องไอ้น้องไอ้